ส่วนเรื่องราวข่าวอื่นๆนะครับนี่ก็ ชาวบ้านเขาก็งงเหมือนกันขอใช้ไฟฟ้า เข้าบ้านต่อไฟฟ้าเข้าบ้านไม่ได้ ไฟฟ้าเขาบอกให้รอก่อน ครับรอมา10 ปีแล้ว ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ สายไฟมันผ่านปากทางเข้าหมู่บ้านดึงเข้าไปในบ้านไม่ได้ เป็นยังไงวะนะ เรื่องราวข่าวนี้นี่ชาวบ้านบ้านหนองพังศรีตำบลไทยเจริญ อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์เกือบ20หลังคาเรือนพากันออกมาร้องเรียนผ่านสื่อถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบและช่วยเหลือหลังจากได้รับความเดือดร้อนกรณีที่ยื่นขอใช้ไฟฟ้าเข้าบ้านมาเกือบ10 ปีแล้วยังไม่ได้ ทั้งที่อยู่อาศัยกันจริงๆมีบ้านเลขที่อย่างถูกต้อง ก็เกิดความสงสัยแล้วก็งุนงงเพราะว่ามีเสาไฟและสายไฟเนี่ยผ่านหน้าบ้านแต่ว่าขอไฟเข้าบ้านไม่ได้ ที่ผ่านมาก็เคยยื่นเรื่องไปยังอบต.นะแล้วก็การไฟฟ้าด้วย แล้วก็อีกหลายหน่วยงานหลายครั้งก็ได้รับคำตอบแค่ว่าให้รอรอรอ รอไปก่อน แล้วก็เงียบหายไปจนถึงทุกวี่ทุกวันนี้ทำให้ชาวบ้านต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยการขอพ่วงไฟนะจากเพื่อนบ้านนะครับนะบ้านญาติพี่น้องเอามาใช้ชั่วคราว บางหลังเนี่ยพ่วงไกลเป็นกิโลเมตรเลย นะแต่ว่าการพ่วงไฟก็เกิดปัญหาไฟตกไฟไม่พอ บางครัวเรือน นะก็ ไม่มีที่พ่วงไฟก็ต้องควักเงินติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อให้มีไฟใช้บรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนก็จึงอยากจะเรียกร้องให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เข้ามาตรวจสอบแล้วก็หาแนวทางช่วยเหลือชาวบ้านให้มีไฟฟ้าใช้เหมือนกับประชาชนคนไทยทั่วๆไปด้วย นางนิยมนัดกระโทกหนึ่งในชาวบ้านที่เดือดร้อนเขาก็บอกว่าตนเองเนี่ยมาปลูกบ้านอยู่3 ปีแล้วนะ ยังไม่สามารถขอใช้ไฟเข้าบ้านตัวเองได้เลยโดยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรของมันทางที่เสาไฟเนี่ยก็ผ่านหน้าบ้าน แล้วก็หมู่บ้านอื่นเขาก็มีไฟใช้กันหมดแล้ว ก็เลยทำให้เดือดร้อนต้องไปขอพ่วงไฟจากคนอื่นแต่ไฟก็ไม่พอใช้ต้องสลับใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่สามารถใช้พร้อมกันหลายชิ้นได้ที่ผ่านมาเนี่ยเคยยื่นเรื่องกับอบต.เขาก็บอกให้รอก่อนยังไม่มีงบประมาณ ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ หาทางช่วยเหลือด้วย นะครับนางกำพาพันวงศ์อายุ62 ปีตัวแทนชาวบ้านอีกรายหนึ่งก็บอกว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมานานหลายปีแล้วก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร ทำไมหน่วยงานถึงไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไฟเข้าบ้านได้แต่ที่เห็นก็มีทั้งเสาไฟและสายไฟอยู่ทั่วหมู่บ้านนะ ที่ผ่านมาก็เคยแจ้งผู้นำชุมชนไปบอกอบต.และการไฟฟ้าซึ่งชาวบ้านไปยื่นเรื่องมาแล้วหลายครั้งเรื่องก็เงียบหายไปทำให้เดือดร้อน จนถึงทุกวันนี้ นะครับอยากจะฝากถึงหน่วยงานด้วยนะอยู่อาศัยกันมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ยยังไม่มีไฟเข้าบ้านเลย ผู้จัดการว่ายังไงนายจีรศักดิ์พึ่งโค ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาประคำนะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยตัวเองนะครับนะ ผู้จัดการ นะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น พบสายไฟและเสาไฟที่เห็นเนี่ยเป็นแบบเสาไฟแรงสูง กรณีนี้ก็จะต้องปักเป็นเสาแรงต่ำเพื่อติดตั้งหม้อแปลง แล้วก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้แต่ปัญหาที่พบก็คือ บ้านบางหลังเนี่ยยังอยู่ระหว่างก่อสร้างบางหลังยังไม่มีเลขที่ส่วนหนึ่งที่มีบ้านเลขที่แล้วก็ให้ลงชื่อไว้เพื่อยื่นเรื่องขอใช้ไฟได้ จากเสาไฟฟ้าแรงต่ำไปถึงบ้านคน ผู้จัดการบอกว่า ก็ตรวจสอบแล้วนะมีชาวบ้านที่ไม่มีบ้านเลขที่อยู่6หลังก็จึงแนะนำให้ไปทำเรื่องขอมีบ้านเลขที่ให้เรียบร้อย จากนั้นก็จะรวบรวมรายชื่อเสนอไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนางรองเพื่อดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ไม่มีไฟใช้ต่อไป นะครับ ทุกปัญหาทุกอย่างมันก็มีทางออกนะครับบางทีเราก็ไม่เข้าใจปัญหาเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีการพูดคุยชี้แจงกัน นะครับนะ ความเป็นจริงมันเป็นอะไรยังไงแบบไหนมันก็จะได้ หาทางแก้ไขกันไปให้มันถูกวิธีถูกทาง นะครับนะ ลากไปเป็นกิโลเมตรนี่เขาต้องปักเสาไปกี่ต้นนะเนี่ย นะครับแล้วก็ งบประมาณตั้งเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็จะมีอยู่นะครับช่วยเหลือเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว บ้านหลังคาละเท่าไหร่หลังคาเรือนละเท่าไหร่ นะครับมีงบอยู่ นะครับซึ่ง ถ้ามีหลายๆหลังเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหามันรวมกันหลายๆหลังในงบช่วยเหลือเนี่ยมันก็เพียงพอที่จะปักเสาเข้าไปได้ นะอบต.ก็หนุนงบเข้ามาช่วยหน่อย นะครับนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ปัญหาจุกจุกจิกจิกนี่แหละนะอย่างที่ผู้จัดการเข้าไปตรวจสอบนั่นแหละอะไรที่ยังไม่เรียบร้อยก็ทำให้มันเรียบร้อยก่อนก็คงยังไม่ยากอะไรนะ ว่ากันไปนะครับ ส่วนเรื่องนี้นี่นายทุนจ้างคนไทยคนพม่าไปโค่นต้นยางในอุทยานเป็นร้อยๆไร่เลย นะครับ โค่นทำไมอ่ะ นะครับจะไปปลูกอะไรอีกจะไปปลูกทุเรียนอีกหรือยังไง ไปดูกันหน่อยเรื่องราวข่าวนี้นี่ก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจป่าไม้นี่แหละ ก็นำกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่อุทยานแห่งชาติป่าพุน้ำเค็ม อยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับหลังจากได้รับการร้องเรียนบอกว่ามีคนเข้ามาลักลอบตัดไม้ ในพื้นที่อุทยาน จากการตรวจสอบก็พบกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยกำลังใช้เลื่อยโซ่ยนต์ตัดไม้ยางพาราและเคลื่อนย้ายขึ้นรถบรรทุกกินพื้นที่เป็นวงกว้างเป็นร้อยไร่เลยนะ ก็เลยทำการจับกุมตัวครับนายณรงค์ศักดิ์อายุ 35 นายมนตรีอายุ 41นะคนขับรถบรรทุกพร้อมชาวเมียนมา19 คน ของกลางนี่เครื่องเลื่อยโซ่ยนต์5เครื่องแบ็คโฮ2คัน10ล้อพ่วงนะครับ10ล้อพร้อมลากพ่วงอีก2คันแทรกเตอร์อีก4คัน สอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดในการรับสารภาพบอกว่า รับจ้างจากนายทุนรายหนึ่งให้เข้ามาตัดต้นยางในป่านี้ซึ่งพวกตนไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่อุทยานหรือป่าสงวน ก็เห็นมันมีแต่ต้นยางอะไร นะครับก็นึกว่ามีเจ้าของอะไรเงี้ยนะ ก็เลยรับจ้างมาตัดโค่นแล้วก็ขน เจ้าหน้าที่เอาตัวไปแล้วครับดำเนินคดีซวยไปนะครับ <laughs> นึกว่าสวนยางของเอกชนของชาวบ้านที่เขามีเจ้าของนะทุกฟัง ก็จริงๆแล้วก็ต้องมีเจ้าของแหละแต่ว่าเจ้าของนี่มันลุกที่ป่าไปไง นะครับลุกที่ป่าไป อีตอนปลูกเนี่ย ไม่ได้มาจับนะ <laughs> แต่อีตอนจับอีตอนตัดเนี่ยโดนจับ นะมันเป็นอย่างนี้ด้วย นะครับ นี่ก็จับอีกเหมือนกันนะครับอดีตนายกอบต.ทุจริตจัดซื้อผ้าห่มกันหนาว จับคาโรงพยาบาลเลยนะครับมันไม่หนาวแต่ว่าแกก็จะจัดซื้อผ้ากันหนาวผ้าห่มกันหนาวจะแจกชาวบ้านว่างั้น ศาลตัดสินแกก็หนีคำพิพากษาครับ เรื่องราวข่าวนี้ตำรวจไปจับกุมตัวในทอง อายุ 75 ปีตามหมายจับศาลบุรีรัมย์ครับข้อหาไม่มาฟังคำพิพากษาศาลฎีกา นะมีเหตุอันควรสงสัยว่าจะหลบหนี ไปจับได้ที่ลานจอดรถโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ จากการจับกุมนี่ก็ทราบว่า เมื่อปี 2549 เนี่ยในทองเนี่ยแกเป็นนายกอบต.หนองตาด วันที่ 20 ตุลา 49 เนี่ยแกมีโครงการ ทำโครงการจัดซื้อผ้าห่มแจกชาวบ้านป้องกันภัยหนาว จะซื้อโดยวิธีพิเศษทางที่รู้ว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอากาศไม่ได้หนาวจัดผิดปกติ เพราะว่าตามหลักเกณฑ์นะอุณหภูมิต้องต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียสหนาวติดต่อกันเกิน 3 วันนี่อันนี้เป็นระเบียบเก่านะครับ เป็นเงื่อนไขเก่านะ เงื่อนไขใหม่นี้ต้อง 7-8 วันเลยนะครับหนาวติดกันนะแล้วอุณหภูมิเท่าไหร่8 องศาเหรอ นะเดี๋ยวนี้เราก็เลยไม่เห็นมีนะครับนะเทศบาลอบต.เลยเนี่ยจะมาแจกผ้าห่มให้เพราะว่ากฎเกณฑ์มันเนี่ย มันยาก นะครับ หนาว 7-8 องศาเนี่ยมันจะไปอยู่ได้เนี่ย <laughs> 7-8 วันนะตายดิ นะครับ นะแล้วมันหนาวติดกัน5วันถ้าวันที่6เนี่ยมันไม่หนาวนะมันอุ่นขึ้นมานี่ก็ผิดเงื่อนไขอีกซื้อไม่ได้อีกนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยหลังๆนี่ก็เลยไม่มี เทศบาลเอาผ้าห่มมาแจกเมื่อก่อนนะมี นะครับ นี่ก็นอกจากนี้ทางจังหวัดก็ยังไม่ได้ประกาศให้เป็นเขตภัยหนาวด้วยนะอีตอนนั้นนะไม่จำเป็นที่จะต้องจัดซื้อโดยวิธีพิเศษแต่ว่าในทองเนี่ย แกกลับสั่งการให้ทำหนังสือขออนุมัติจัดซื้อผ้าห่มกันหนาวราคาผืนละ160 บาทจำนวน 2,305 ผืนเป็นเงิน 168,800 บาท นะครับก็เลยเนี่ยเป็นเหตุทำให้นายทองถูกจับแล้วก็ต่อสู้คดีเรื่อยมาจนถึง ชั้นฎีกา แกไม่ยอมมาฟังคำพิพากษาครับซึ่งศาลตัดสินจำคุก4 ปี 8 เดือนหนีนะครับหนีกระทั่งเพิ่งจะมาถูกจับได้ ดังกล่าว เบื้องต้นนะสอบถามสอบสวนแกก็ให้การรับสารภาพเจ้าหน้าที่ก็ เอาตัวส่งศาลจังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินการต่อไปนะครับก็ไม่ต้องอะไรแล้วเนาะเอาเข้าคุกเลย เพราะว่าตัดสินเรียบร้อยแล้ว นะครับนะ
จากร้านสอทวีทรัพย์เคมีเกษตรค่ะถ้าเขาไม่ดีเขาไม่อยู่ได้นานถึงจะครบ100 ปีแล้วค่ะ
ชัยฟ้าเกษตรพันธุ์จังหวัด Uttaradit ปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดของปุ๋ยเมืองไทยผลผลิตเพิ่มใช้หัวคนป่าครับ
จากบริษัทส่งไทยจังหวัดนครราชสีมาครับปุ๋ยตราหัวคนป่าสุดยอดปุ๋ยคุณภาพจริงๆ
จากร้านบอสการเกษตรจังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับปุ๋ยที่ดีเกรดที่ดีคุณภาพที่ดีต้องปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับผม
ร้านบ้านเราเกษตรจังหวัดระยองนะคะคุณภาพอันดับหนึ่งเลยนะคะคนป่า
จากจังหวัดเพชรบุรีครับร้านสมบูรณ์โชคเขียวทนเขียวนานครับเกษตรกรชอบใช้แน่นอนครับ
เกษตร85จากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะปุ๋ยตราหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกรไทยค่ะ
ก็ฉอยนะอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพการตลาดถือว่าดีเยี่ยม
จาก PS Agrotech อำเภอพลพิสัยหนองคายปุ๋ยดีมีคุณภาพ
DY Intertrade จังหวัดสระแก้วครับชื่อนี้มั่นใจจริงๆยิปอินซอยครับ
ร้านหจก.สุพรสุขเลิศนะครับอยู่กำแพงเพชรครับระดับคุณภาพดีกว่าแบรนด์อื่น
อยู่ร้านเจพุทธีรัตน์จังหวัดจันทบุรีนะครับที่ผมทับใจมากที่สุดคือรูปลักษณ์กระสอบฉูดฉาดเห็นแต่ไกล
ก็เชียร์ที่ขวดค่ะยากำจัดวัชพืชภายใน 20 นาที
จากร้านอุดมเมตโกสว่างแดนดินครับสกลนครปุ๋ยคนป่าแล้วก็เป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพแนะนำครับ
ร้าน AP14 จังหวัดชัยภูมิอ๋อรักหมอคนป่าเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ร้าน AAA ชัยภูมิการเกษตรนะครับเขตพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับสำหรับหัวคนป่าให้3คำนะครับปุ๋ยมันดี
จากร้านสอเกษตรพันธุ์ลพบุรีค่ะเกษตรกรมั่นใจเลือกใช้ปุ๋ยหัวคนป่าค่ะ
จากชัยสิริพืชไร่จังหวัดขอนแก่นปุ๋ยดีมีคุณภาพต้องหัวคนป่าเท่านั้นค่ะ
ร้านเทนมิตรการเกษตรจังหวัดตราดหัวคนป่าแตกใบดีแตกตลอดทั้งปีหัวคนป่า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพได้ใจใช้หัวคนป่าคุณภาพได้ใจใช้ปุ๋ยหัวคนป่า
ปุ๋ยหัวคนป่านำคุณค่าสู่เกษตรกร
ครับนี่คือเสียงยืนยันจาก ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตราหัวคนป่าของบริษัทยิปอินซอย ก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนหนึ่งเท่านั้นจากทั่วประเทศนะครับยืนยันนะครับทุกสาขาขายดีพี่น้องเกษตรกรมั่นใจนะนี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดนี่คือปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับนะ50 กิโลกรัมเนื้อปุ๋ยล้วนๆอัดแน่นเต็มกระสอบ no filler ไม่มีสารเติมเต็มใส่ปนเปื้อนให้มันเปลืองพื้นที่ไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะครับนะกับเราบริษัทยิปอินซอยยืนหยัดอยู่ในวงการเกษตร ยาวนานก้าวเข้าสู่ปีที่100แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรมั่นใจเอาไปใช้ได้กับปุ๋ยตราหัวคนป่า มาไปว่าข่าวของเรากันต่อ อ้าวนี่ก็มาแต่ใสอีกแล้วนะครับนะผู้วิเศษมาอีกแล้วอ้างตัวเป็นหมอ เป่าคาถารักษาคนไข้ผ่านทางวิดีโอคอลด้วยนะครับเขาบอกว่าเป็นอัมพาตยังหายเลยนะ โอ้แค่นอนติดเตียงอยู่ที่บ้านแล้วก็ต่อมือถือนะครับวิดีโอคอลเนี่ย เขารักษาอยู่อีกที่หนึ่งหายว่า แบบคนรอคิวเพียบเลยอะนะ นี่ก็ที่จังหวัดบุรีรัมย์นักข่าวเขารายงานเข้ามานะบอกว่าโลกออนไลน์มีการกล่าวถึงบุคคลที่อ้างตัวเป็นหมอรักษาโรคที่อำเภอประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ ซึ่งใช้วิธีการรักษาด้วยการเป่าคาถาผ่านมือถือนะครับผ่านวิดีโอคอลไปหาผู้ป่วย ตรวจสอบเพราะว่าหมอคนนี้นี่ชื่อว่านายอุปาน เตชะปราณอะไรนะเตชะปรานนท์ ออกเสียงอย่างนี้เนาะ อายุ34ปีนะครับชาวบ้านเรียกว่าหมอท็อป หมอท็อปอยู่หมู่ 4ประโคนชัยครับที่บุรีรัมย์นู่นนะไม่แก่นะ โดยหมอท็อปนี่เขาก็จะใช้วิธี วิดีโอคอล หาผู้ป่วยกล้ามเนื้ออักเสบ แล้วเป่าคาถารักษาครับ ก็ทราบว่าเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งหลังจากรักษากับหมอท็อปแล้วเขาบอกว่าโอ้อาการดีขึ้นเลยละเรา หมอท็อปครับนายอุปาเนี่ยก็บอกว่าอาจารย์คนนี้นะเขามีอาการปวดตาตาแดงแล้วก็เจ็บในตัว เมื่อสอบถามอาจารย์เขาก็พอใจจะรักษาทางออนไลน์นี้ก็จึงทำการรักษาให้ เบื้องต้นก็ได้แจ้งว่า หลังจากรักษาเนี่ยอาการอาจจะทุเลาได้ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงอาจารย์เขาบอกว่ารู้สึกดี โอ้แค่นี้ตัวนี้ก็พอใจแล้วเพราะว่าอาจารย์ของตนก็เคยสอนว่าคาถาคือการให้กำลังใจอย่างหนึ่ง ปัจจุบันในแต่ละวันเนี่ยจะรักษาคนไข้ทางออนไลน์วันละ 10-15 คน นายอุปานเขาบอกว่าเรื่องของค่ารักษาเนี่ยไม่เคยเรียกเก็บก่อนนะที่ผ่านมาเนี่ยเคยจะเรียกเก็บเหมือนกันแหละแต่พอทำไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่า พลังงานในการรักษามันถดถอยมันจะบอกของมันเอง ส่วนผู้ที่มารักษาจะมีหลากหลายอายุหลากหลายอาชีพนักข่าวก็เคยมีมารักษาพร้อมกับลูกชายเขาเหมือนกันนะ นายอุปานเขาบอกว่าการรักษาแบบแพทย์โบราณเขาจะแยกเป็น3แขนง อันแรกก็คือเรื่องสมุนไพรนะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มหมอนวดหรือการจับเส้นโยคะ กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มของตนนี่แหละก็คือการใช้คาถาอาคมและพิธีกรรมต่างๆนะ นายอุปานเขาบอกว่าตนเองเนี่ยอยู่ในกลุ่มพิธีกรรมรักษานะตอนนี้เป็นปีที่4แล้วล่ะที่ตนเองเปิดทำการรักษามาไม่ได้เปิดแบบเป็นทางการอะไรแต่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องคนที่ใกล้ตัว เขาบอกว่าสำหรับผู้ป่วยที่มารักษาจะมีหลากหลายโรคทั้งโรคกระดูกงูสวัดไมเกรนปวดหัว ส่วนเวลาการเป่า